กราบนมัสการท่านพระอาจารย์พระมหาเศรษฐา เสฎฺฐมโนครับ วันนี้
เจริญพร
ได้มีโอกาสดี มากราบขอความเมตตา พระอาจารย์ได้บรรยายธรรม ใน หัวข้อ ของบุญข้าวประดับดินครับ วันนี้เป็นวันสำคัญของชาวอีสาน ที่ ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมา โดยเฉพาะ ในพื้นถิ่นภาคอีสานถือว่าเป็นบุญที่สำคัญมากคือบุญข้าวประดับดิน เรียวธรรม จึงอยากจะมาขอความเมตตา พระอาจารย์ได้เล่าประวัติความเป็นมาของบุญข้าวประดับดินครับผมกราบนิมนต์ครับ
ก็ขอ เจริญพรสวัสดีเนาะสำหรับวันนี้ก็ปรารภ บุญประเพณีของคนอีสาน ที่เรียกว่าบุญ ข้าวประดับดิน แล้วก็ก็จะถัดไปอีกเดือนหนึ่งก็จะเป็นบุญข้าวสากนะครับเป็น เป็นวันเป็นบุญที่สำคัญของชาวอีสานทั้งสองวัน นะก็คือจะเป็นเดือนดับ วันวันวันนี้คือวันเดือนดับนะครับวันบุญข้าวประดับดิน ส่วนอีกเดือนหนึ่งก็จะเป็นบุญเดือนสิบบุญข้าวสาก ก็จะเป็นบุญเดือนเดือนเพ็ญนะครับ วันข้างขึ้นข้างแรมนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของคน อีสานบ้านเรามานาน
ครับ
เหมือนเราเป็นเด็กอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่า เวลาถึงบุญข้าวประดับดินบุญข้าวสากเนี่ยพ่อแม่พี่น้องคุณโยมพ่อโยมแม่เนี่ยก็จะ พากันห่อข้าว ห่อข้าวสากห่อข้าวประดับดิน มีการเอาข้าวปลาอาหารไป เยี่ยมคนนั้นไปแจกคนนี้เป็นสิ่งที่ ถือได้ว่าเกิดขึ้นในวิถีชีวิตตอนเป็นเด็กก็ พ่อแม่ก็ใช้ให้เอาฟักทองเอา ถั่วลิสงเอาอะไรเอาข้าวของต่างๆที่เป็นของฝากของกินไปไปให้ญาติ
ครับผม
ไปให้ญาติผู้ใหญ่ไปให้บรรดาเครือญาติอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้นเคยในวิถีชีวิต อันนี้มันเป็นสิ่งที่ถ้ามองในแง่ของ วัฒนธรรมประเพณีมองในแง่พระพุทธศาสนาก็ก็มองได้หลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของพระพุทธศาสนา พุทธศาสนานั้นถือได้ว่าเป็น เป็นศาสนาที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เสด็จอุบัติขึ้นแล้วก็ได้ประกาศเผยแผ่คำสอนจน พุทธศาสนานั้นเข้ามาสู่สังคมบ้านเรา มายังภาคอีสาน มายังคนไทย ก็เราก็ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ถ้าเราจะย้อน ไปที่ คำสอนทางศาสนาว่า อย่างเช่นกรณีบุญข้าวประดับดินนั้น มันจะเข้ากับ พุทธพจน์ตรงไหนมันจะเข้ากับเนื้อหาในพระไตรปิฎกตรงไหน ก็ก็จะอยู่ในส่วนของ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ ได้ตรัสพุทธพจน์บทพระธรรมว่า อุกกัตเถสุรมิจฉันติเป็นต้น ในบทพระธรรมนี้เป็นบท เนื้อความที่ยกมาจากชาดก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ ได้วางกฎเกณฑ์ว่าคนเรานั้น เมื่อมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคนก็จะ ต้องการอะไรเหมือนในที่ยกมาอุกกัตเถสุรมิจฉันติ ท่านบอกว่าในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน คนเราย่อมต้องการคนกล้า ในเหตุที่มันฉุกเฉินขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องการคนกล้าหาญที่จะมาช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไป อันนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งส่วนประเด็นที่มันเข้ากับบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินก็คือ ในเวลาที่ ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ ก็คนเราก็จะนึกถึงคนที่เรามี ความรักความคิดถึง อย่างเช่น ช่วงนี้เนาะเรามองไปที่ไหนมองไปที่ท้องนา ข้าวก็เขียวปูปลาอะไรก็อุดมสมบูรณ์ พืชผักธัญญาหารอะไรต่างๆก็อุดมสมบูรณ์ เมื่อความอุดมสมบูรณ์มันเกิดขึ้น คนก็นึกถึง บรรพชนพ่อแม่นึกถึงคนที่ล่วงลับไปบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปว่าเอ๊ะ
ครับ
ในครั้งก่อนในสมัยก่อนที่ท่านยังอยู่เนี่ย เราก็ท่านก็หาอันนั้นมาให้กินหาอันนี้มาให้กิน ลงไป ตามทุ่งนาตาม ไร่ตามป่าก็หา หาของหาอาหารมาให้เรากิน ฉะนั้นเมื่อมันหวนรำลึกนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ก็เลยทำให้เรานั้นว่าเอ๊ะยังไงเราจะทำยังไงให้ ให้มันแสดงถึงว่าเรายังรักยังคิดถึงท่านเหล่านั้นอยู่ คนบรรพชนก็เลยฉลาดนะครับก็เลยก็เลยเลือกที่จะเอาห่อห่อใส่ใบตอง
ครับ
ห่อสิ่งนั้นห่อสิ่งนี้ก็ก็เป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายว่า ความคิดถึงความรักความปรารถนาดี นะครับถามว่าห่อข้าวอย่างนั้น ห่อไปให้ใครกินหรือเปล่าก็ก็น่าจะไม่ใช่ห่อไปให้กินแต่ว่าเป็นเครื่องเป็นสัญลักษณ์ของการบูชา ว่าเราบูชาพระคุณของบรรพบุรุษ บูชาพระคุณของท่านว่าเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านก็เมตตา ให้ข้าวปลาอาหารกับเราเมตตาให้ สิ่งที่เป็น ประโยชน์สิ่งที่มีที่เกิดขึ้นเอามาให้เราได้อิ่มหนำสำราญเราก็นึกถึง บุญคุณตรงนั้น
ครับ
คนคนอีสานก็เลยน่าจะคิดถึงตรงนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของบุญข้าวประดับดินก็จะส่ง ทอดมาจากพุทธพจน์ที่บอกว่าคนเรามันเมื่อ มันอุดมสมบูรณ์ เหมือนเราใช่ไหมเราไป
ครับ
อยู่ที่อื่นๆอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นอาหารดีๆอย่างเงี้ยก็คิดถึงพ่อถึงแม่ อยากให้พ่ออยากให้แม่ได้กินอย่างเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกของทุกคนที่มันมีได้ธรรมดาคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้เห็นอะไรเป็นแต่แซ่บก็อยากพ่อไม่ให้ลูกสินะ ก็จะเป็นลักษณะอารมณ์อย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็แต่ว่ามันตายแล้วนะจะทำยังไงก็ต้องผ่านพิธีกรรมทางผ่านศาสนาผ่าน สัญลักษณ์ของการบูชาอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่มันสืบทอดมาจาก พระพุทธศาสนาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของวัฒนธรรมเป็นประเพณีว่า ธรรมชาติของความรักความปรารถนาดีเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดแม้รู้ว่าตายไปแล้ว ชีวิตไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วแต่ว่าก็ยังมีความรักความปรารถนาดีที่อยากจะส่งไปให้ ก็เป็นถือว่าเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง
อืม
ที่ที่สอนให้คนเรานั้นรู้จักเห็นคุณค่าของความรัก
ครับ
ความรักของพ่อของแม่ที่มีต่อเราความรักของเราที่จะส่งต่อไปให้กับคนอื่นๆก็น่าจะสะท้อนได้ใน วัฒนธรรมประเพณีได้
ครับ
คิดว่า
เป็น เป็นพิธีกรรม พิธีการที่ อ่า เราระลึกถึงผู้ที่วายชนม์ไปแล้วใช่ไหมครับ
ผู้ล่วงลับไป
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
เราหมายถึงผู้ล่วงลับไป
ครับ แล้วก็ อยากจะถามพระอาจารย์ว่า อ่า พิธี พิธีกรรมใน ในบุญนี้เขามี การทำยังไงบ้างครับ
วิธีการในการทำเนาะ
ครับ
อย่างเช่นวันนี้เป็นวันบุญข้าวประดับดินใช่ไหม
ครับ
เขาก็จะห่อข้าวตั้งแต่วันเมื่อวานนี้ ตกเย็นมาเขาก็จะเอา คำหมากคำพูก
ครับ
็จะเป็นห่อหนึ่งข้าวปลาอาหาร ของคาวก็ห่อหนึ่งของหวานก็ห่อหนึ่งเมื่อห่อแล้วเขาก็จะมา
ครับ
เย็บใส่ด้วยกัน ก็จะเป็นยาวๆเป็นเป็นห่อข้าวยาวๆเป็นใบตองเอาใบตองมาห่อทางยาว ห่อแล้วก็ใช้เข็มใช้ใช้ไม้กัดกัดหัวกัดท้ายแล้วก็กัดรวมกันก็จะเป็นคำหมากคำพูเป็นของคาวเป็นของหวานเป็นผลไม้
อืม ครับ ครับ
ก็จะ ห่อใส่กันก็จะกัดใส่กันแล้วก็เอามาเอามา เขาเรียกว่าเอามายายเอามายายคือเอามาวางไว้ที่วัด
<chuckles> ครับ
เขาเรียกว่ายายภาษาพระภาษาอีสานเรียกว่ายายเอามาวางไว้ที่
อืม
โคนต้นไม้ห้อยที่ต้นไม้วางที่กำแพงที่ นอกวัดในวัดเวลากลางคืน บางบางบ้านก็ประมาณตีสอง
ครับ
บางบ้านก็ประมาณตีสามตีสี่ แล้วแต่เขาจะนัดกัน
อืม
เขาก็จะนิมนต์พระมา มารับแล้วก็มา มากรวดน้ำ พระก็จะมากรวดน้ำให้กรวดน้ำเสร็จเขาก็จะไป
อืม
วางตามจุดต่างๆ
ครับผม
ที่คิดว่าอยากจะอยากจะไปวางอยากจะไปบูชา ตามธาตุเจดีย์ของพ่อของแม่หรือว่าตามกกไม้ตาม ริมกำแพงก็จะไปทำแล้วก็ก็จะกลับเข้าไปหมู่บ้านแล้วก็จะเอาข้าวปลาอาหารก็มาถวาย
ครับ
เป็นมัตตกภัต
ใน ในตอนเช้าอีก
ในตอนเช้า
ครับ
จะมีการทอดบังสุกุลด้วย
ครับผม
ก็เป็นประเพณี มันก็มันก็หลายท้องถิ่น บางคนก็เรียกว่า บุญห่อข้าวใหญ่ห่อข้าวน้อย
อืม
ห่อข้าวใหญ่ก็เอามาเป็นมัตตกภัตถวายพระสงฆ์ห่อข้าวน้อยก็เอาไป เอาไปยายเอาไปวางไว้เพื่อเป็นเครื่องบูชาบรรพชน
ครับ
นี่คือวิธีการปฏิบัติ ตามตามนี้แล้วก็จะเห็น เห็นผลหมากรากไม้มันก็หลากหลายเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนอาจจะมีไม่กี่อย่างแต่ทุกวันนี้มันหลายอย่างผลไม้มันก็มีตามท้องตลาดอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อมา
อือฮึ ครับ
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็อาจจะมีน้อยหน่ามีมะละกอมี ถั่วลิสงมีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็จะไม่เยอะอย่าง
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นความอุดมสมบูรณ์ในช่วงเวลานี้
ครับ
เราเรียกว่าถ้าเป็นภาษา ภาษาบาลี ช่วงนี้เขาเรียกว่าสารทการ สารทการก็คือช่วงที่ น้ำในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวอุดมสมบูรณ์
อืม
มี ก็ทำมาที่ถามว่าอินเดียเขาทำไหมก็มี
ครับ
อินเดียตามที่ ได้ศึกษาตามหลักฐานทาง พื้นถิ่นที่เราเราเห็นเขาทำมันก็มี ที่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังต่อๆกันมาก็ ก็มีคนเดียก็ก็เอาข้าวปลาอาหารนี่แหละไปบูชา
ครับ
เรียกว่าเทศกาลบูชาข้าวบูชาอาหารเอาไปเพื่อ
อืม
เปรตชนผู้ล่วงลับไป
ครับผม
ชนที่ล่วงลับไปก็จะเขาคิดกันว่าจะมารับผลบุญผลกุศล คนอีสานก็เหมือนกันคิดว่าก็ช่วงนี้แหละช่วงวันนี้เป็นวันที่ ยมโลก คำว่ายมโลกก็คือโลกของคนที่ตายไปนี่พญายมราชก็จะปล่อยให้คนกลับมา บนโลกมนุษย์
อืม ครับ
มาเพื่อที่จะเอาส่วนบุญส่วนกุศลนี่แหละ อันนี้ก็เป็นความคิดของคนคนโบราณคิดว่าถึงวันบุญข้าวประดับดินบุญข้าวสากเนี่ยพ่อแม่ที่ได้รับความทุกข์ทนทรมานเนี่ยจะต้องกลับมากลับมาเพื่อ หิ้วกระต้ามาหิ้วหิ้วกระต้ามากกับมีบ่เอาฟังเทศฟังล่ำบ่หอบหิ้วตะกร้ามาแล้วก็มาใส่
<chuckles>
ข้าวสากบางคนก็บอกว่าลูกไม่มาก็ไม่ได้
อืม อืม
ก็เป็นก็เป็นคติสอนใจ
ครับ
เป็นคติสอนใจ อาจเป็นความคิดเป็นความฉลาดของบรรพชนที่ผูกเรื่องราวขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนนั้นมีความผูกพันกับ พระพุทธศาสนาผูกพันกับวิถีชีวิตผูกพันกับการทำบุญ
ครับ
หมายความว่า คนมันธุระมันมันเยอะเนาะคนธุระมันเยอะ มันมีงานมี กิจกรรมกิจการอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้าวัดฟังธรรมแต่ท่านก็บอกว่าหลักๆเลยคือวันบุญข้าวประดับดินบุญข้าวสาก ให้ได้มา
ต้องได้มาใช่ไหมครับ
บางคนนี่ย้ายไปอยู่บ้านอื่นแล้วนะแต่ต้องกลับมาย้ายข้าวสากบ้านตัวเองย้ายข้าวประดับดินบ้านตัวเอง
ครับ เพราะว่ากลัวพ่อแม่
กลัวพ่อแม่บรรพชนไม่ได้
บรรพชนที่จากไป
ไม่ได้
จะไม่ได้
ไม่ได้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 ส่วนบุญ
จะไม่ได้ส่วนบุญ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวสากไม่ได้กินข้าวประดับดินก็
ข้าว <chuckles> ข้าวประดับดิน
ก็เป็นความคิดแต่ละคนแต่ว่ายังไงก็เป็นหลักสากลเลยก็คือน่าจะเป็นการผูกเรื่องราวให้
ครับ
ให้คนนั้นหนึ่ง รู้สำนึกถึงความกตัญญูกตเวที
ครับผม
มองมองในแง่ความกตัญญูกตเวทีว่า ยังระลึกนึกถึงคุณของบรรพชนพ่อแม่อยู่ สองก็จะได้มีโอกาสมาเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม มาถวายมาตกภัตมาถวาย บังสุกุลมาถวายสังฆทานอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะเกิดเป็นบุญกุศล
อืม ก็ถือว่าเป็นบุญที่แสดงถึงความกตัญญูนะครับ
เน้นที่ความกตัญญูกตเวที
เน้นที่ความกตัญญู อ่า พระอาจารย์ อ่า สุดท้ายแล้วครับ ขอให้พระอาจารย์ได้ฝากธรรมะดีๆสักข้อก่อนที่จะ
ธรรมะดีๆของบุญข้าวประดับดินบุญข้าวสากก็คือ คนเราถ้าเห็น สิ่งที่มีคุณค่าสิ่งที่มีประโยชน์ อย่างแรกเลย เราก็จะต้องนึกถึงคนที่ ให้ความรักกับเรากับคนที่ให้ความรักกับเขา หมายความว่าคนที่ประพฤติความรักที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลให้กันและกันนั้นย่อมที่จะนำ ประโยชน์สุขดีงามนั้นมาให้ อย่างไม่ต้องสงสัย ฉะนั้นโลกมนุษย์หรือว่าสังคมของคนเรานั้น คือความรักความปรารถนาดีต่อกันนั้นเป็นสิ่ง ที่มีคุณค่าที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ถ้าที่ไหนไม่รักกันไม่สามัคคีกัน นั่นก็หมายถึงความวุ่นวายความวอดวายความไม่สงบสุขจะต้องบังเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าถ้าที่ไหนประพฤติประโยชน์เกื้อกูลมีความรักความปรารถนาดีที่ดีงามต่อกันสังคมนั้นที่สถานที่นั้นก็จะประสบกับความสุขตลอดไป
ครับผม อ่า วันนี้ อ่า ก็ ถือว่าเราได้รับธรรมะได้รับความรู้ดีๆจากท่านพระอาจารย์พระมหาเศรษฐา เสฎฺฐมโน อ่า เปรียญธรรมเก้าประโยค เจ้าอาวาสวัดนางนวล อ่า แล้วก็ท่านดำรงตำแหน่งทางคณะสงฆ์เป็นรองเจ้าคณะอำเภอห้วยเม็ก อ่า ทางช่องเรียลธรรมของเราก็ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับผม กราบนมัสการครับผม